Hello everyone. Welcome to English class with Teacher Cream. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับอักษรภาษาอังกฤษกันค่ะ นี้ครูครีมจะมาสอนอักษรภาษาอังกฤษตัว Q อีกครั้งนะคะ Q ตัวต่อไปค่ะ R อีกครั้งนะคะ R ตัวต่อไปนะคะ S S ตัวต่อไปนะคะ T อีกครั้งนะคะเด็กๆ T ตัวสุดท้าย U อีกครั้งนะคะ U ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เมื่อเราลองออกเสียงแล้วเนี่ย เราลองไปหัดเขียนกันดูนะคะ
Q เขียนกลมๆเหมือนเลขศูนย์แล้วใส่หางทางด้านขวา R ลากเส้นตรงลงมา ลากเส้นโค้งทางขวา แล้ววาดหางเฉียงลงไปทางขวา S ลากเส้นโค้งซิกแซกลงมา T ลากเส้นตรงลงมา แล้วขีดเส้นตรงจากซ้ายไปขวาทางด้านบน U เขียนเส้นโค้งจากซ้ายไปทางขวา
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับตัวอักษรภาษาอังกฤษไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองไปฝึกเขียนและฝึกอ่านกันดูนะคะ และเด็กๆจะเก่งที่สุดเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Indie Song Kids Channel.